ขยะ กองใหญ่มากมาจากหลายๆที่ รวมกันแล้วเราไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหนแล้วเราจะทำยังไงดี
นี่แหละพลังปัญญา มีปัญหา มีปัญญา แบ่งปันวิธีการ แก้ปัญหาได้ เกิดประโยชน์
ปกติพวกขยะรีไซเคิลไม่ได้เขาไม่ซื้อกันนะ นะครับพวกที่ขายไม่ได้แต่ที่นี่ตำบลโนนสมบูรณ์บึงกาฬเรารับฝากนะครับโดยชาวบ้านเอามาอบตเอาไปกำจัดตามวิธีที่ถูกต้อง
เราก็เอาขยะทั้งหมดมาบริหารจัดการที่ขายได้เงินมาหักต้นทุนค่าดำเนินการนั่นนี้แล้ว ก็เอามาสะสมแบ่งปันเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชน
ชาวบ้านทำกันเองค่ะ โดยมีการจ้างงานคนในชุมชน คัดแยกขยะ แต่เป็นความร่วมมือระหว่างชุมชนกับอบต.ในการจัดการค่ะ
เป็นเงินออมค่ะ เพื่อจ่ายเป็นค่าฌาปนกิจ สามร้อย บาท ส่วนที่เหลือหักเข้าบัญชี เพื่อเป็นรายได้ของครัวเรือน จ่ายจริงทุกเดือนค่ะ
อยู่นี่ใครแน่ เวลามีคนเสียชีวิตก็มีโครงการขยะชุมชน มามอบเงินซอยเหลือคนในครอบครัว
ขายขยะได้ หักต้นทุนค่าดำเนินงาน แบ่งรายได้เฉลี่ยให้แต่ละครัวเรือน เก็บเงินสงเคราะห์ฌาปนกิจอัตโนมัติ เงินรายได้โอนเข้าบัญชีทุกบ้าน
ครับความสำเร็จของบึงกาฬเป็นต้นแบบในการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประเทศ ในการทำงานร่วมกันแบบประชารัฐ ระหว่างภาครัฐ เอกชน และประชาชน เป็นการประสานคุณค่าร่วมกัน ระหว่างจุลภาคและมหภาค โดยในจุลภาคนี้เอง พลังปัญญาได้เข้าไปสู่การสร้างคนที่เห็นคุณค่าร่วม แล้วเติบโตร่วมกันในการเห็นประโยชน์ ในการทำงานอย่างแบ่งปันด้วยความว่าง ประกอบกับภาครัฐ ซึ่งเป็นมหภาคลงมาทำงานอย่างต่อเนื่องในหน้าที่ของตน สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าถ้าทุกฝ่ายทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด เห็นซึ่งคุณค่าและเติบโตร่วมกันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จอย่างยั่งยืนของประเทศ ต้นไม้จะเติบโตได้ต้องมีลำต้น รากใบ ทำงานประสานร่วมกัน เชกเช่นทุกคนในสังคมที่ต้องประสานคุณค่าร่วมกันเพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืน